ตอนนี้เราตัดสลิงนะครับ นี่คือเลียงผานะครับ เราตัดสลิงแล้วเขายังงงอยู่เขาไปไหนไม่ได้
อย่าพึ่ง ให้มันใจเย็นก่อน
ไปลูกไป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 ข้างล่างไป เขาอย่างสวยเลยครับ
แล้วผมถ่ายรูปก่อนนะ
ปลอดภัยแล้ว
ยามพี่ ยาม
พูนไปพูนไปทางหลังหุ่นไป
ถ่ายผมบอกกายยังไป
มันติดนั่นไหมมัน
มาติดมาติดไง
ไม่ติดแล้วเขายังงงอยู่
บ่วงมันรัดแรงไหมนะ
รัดแรงมันก็หลุดออกได้มันคลายได้
ดุดมันห่วงไอ้ห่วงบ่วงไอ้ มันใหญ่อยู่พี่ ที่ยึดเมื่อกี้
ขยายหน่อย เฮ้ยไม่ใช่
เขายังเจ็บอยู่
ไอ้เกมเอาใบไม้ตัวนี้ออก
ไป
ใบไม้ครับยาตัดตัดอะไร
เขายังงงอยู่
เธอถ่ายวิดีโอก่อน
ถ่ายคลิปเลย กูเองอยู่ไกลถ่ายคลิปเลย เออ เขายังงงอยู่นะฮะ
ไปลูกไป ไปไปไปทางโน้นเด้อไป อย่าวิ่งมาทางนี้นะ ไป
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้
เราตัดสลิงแล้วนะครับตอนนี้ยังงงอยู่ครับไปยังยืนอยู่ไม่ไปไหนเลย เป็นเลียงผาติดบ่วงนะครับ
อามถ่ายเห็นรอบๆเลย
ไปมาช่วยมาช่วยเรามาช่วยคุณ
รอบๆเลย เออถ่ายเห็นรอบๆเลย
เราไม่ทำอะไรคุณหรอก ไป
แล้วเราจะถอนกำลัง
ถอนไป
ไปค่อยๆทยอยออก
ค่อยๆไป
ทยอยออกค่อยๆนะครับ
ทยอยออกไปค่อยๆขึ้น
เดี๋ยวเขาจะตกใจ
เดี๋ยวเขาช็อกอีก
โอเค
โอเคไหมครับ
เขายังงงอยู่เลย
ไม่เป็นไร ไม่